จะได้ตัก ท่านจะพิจารณาอาหารตรงนี้เชิญไปด้านนู้นเลยครับเพราะพระจะต้อง ตักข้าวใส่บาตรตรงนี้กลับเข้ามานะครับ
เชิญด้านหน้าเชิญด้านหน้าเลยนะครับเดินไปเรื่อยๆนะครับเดินนำไปเรื่อยๆนะครับ ตรงโต๊ะอาหารนี่พระคุณเจ้าจะไม่ ได้รับประเคนนะครับจะไม่ได้รับบิณฑบาตนะครับต้องเป็นด้านหน้านะครับ ครับผมด้านรถบัสนะครับจนถึงรถบัสเลยนะครับเดินไปข้างหน้าเลยนะครับ ตรงนี้จะเป็นที่ตักภัตตาหารของพระคุณเจ้านะครับจะไม่อนุญาตให้ท่านได้ใส่บาตรนะครับตรงนี้นะฮะ พระคุณเจ้าจะเริ่ม พิจารณาอาหารมาจากด้านหัวโต๊ะนะครับเพราะฉะนั้นพื้นที่ตรงโต๊ะอาหารนี้ อาจจะไม่สะดวกนะครับก็ขอให้ขยับไปด้านหน้านะครับทางรถบัสนะครับ เดินรถบัสไปอีกนะครับ เจ้าหน้าที่ดูแลด้วยนะครับอาจจะเป็นสองแถวได้ไหมครับถ้าไม่สะดวกก็ เป็นสองแถวก็ได้นะฮะ
บ๊ายบาย